วันนี้วันที่แปดนะครับ อันนี้คือบรรยากาศห้องเราหลังจากที่ว่าเราขี่กันมาไกลนะครับ เราก็ มาพัก สถานที่ดีๆหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะโดนปล้นได้ นี่ครับคือห้องเราอันนั้นคือโอรังสิตนะครับเนี่ย นะครับนี่คือท่านอนครับที่ชูนิ้วไม่ใช่ครับนอนเก่งอยู่นะครับ นอนเก่งเพราะว่า ขับขี่กันมานานนี่ครับมือแขนขานี่เก่งหมดแล้วครับตอนนี้ เยี่ยมนะครับเนี่ยสลบสลายกันนะครับ นี่คือบรรยากาศห้องเราครับ ราคาห้องนี้ก็ไม่แพงนะครับ ห้าร้อยรูปีครับผมตอนแรกมันหกร้อยแล้วผมก็ต่อรองมาเหลือสี่ร้อย เขาก็บอกสี่ร้อยไม่ได้หรอก ก็เลยสุดท้ายจบที่ราคาห้าร้อยนะครับ เป็นห้องที่ไม่มีแอร์นะครับ ไม่มีแอร์ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่สามารถเปิดหน้าต่างได้ เพราะว่าหน้าต่างไปติดแอร์ อีกต่างหากนะครับเนี่ยนี่ครับหน้าต่างเราจะติดแอร์อยู่ ติดกับเครื่องแอร์นะครับ นี่ครับพัดลม ห้องพัดลมของแท้ครับเนี่ย ห้องกว้างใหญ่ไพศาลเลยนะครับเนี่ย บรรยากาศดีครับได้ยินเสียงรถไฟทุกทุกทุกยี่สิบนาทีนะครับเนี่ย นี่คือห้องเรา ยอดเยี่ยมครับผม นี่คือสัมภาระของเรานะครับเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย ยัวเยี้ยหมดเลยครับสัมภาระ หนักมากครับจะเติมน้ำมันทีนี้ก็ต้องเอาออกทีนะครับ วันหนึ่งก็เติมมัน สองสามครั้งนะครับเนี่ย นี่คือบรรยากาศ เต็มรูปแบบครับ Extreme โอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมต้องไปอาบน้ำกินข้าวแล้วเดินทางกันต่อแล้ว